One, two, three, come on!
Come on, come on.
ของในทุนไปแล้วน้ำตาลปี๊บในทุนไปแล้ว อันนี้ของคุณหญิง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเป็นแม่ค้าส้มตำ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกลุ่มผมนะครับทำส้มตำนะครับ นี่ครับ ซูมมาครับซูมซูม นี่นะครับเทปแดงนะครับ
ส้มตำเจ๊เจ๊
เขาเรียกว่าจอจอไม่ใช่เหรอ
เจ๊เจ๊อันเนี้ย เจ๊เจ๊
เส้นมะละกอก็อร่อยนะครับ
แล้วทุนทุนไปนำเสนอกลุ่มอื่นไหม present กลุ่มอื่นด้วยไหม อ่าพาไปทัวร์หน่อยเร็ว
เฮ้ยถามหัวหน้ากลุ่มเขาด้วย
<laughs>
ผู้หญิงครับ มันเหลือสองลูกใส่หมดเลยนะผม
ไปถามเมนูเขาอะ
เมนูอะไรครับ
เมนูอะไรคะกลุ่มนี้
ขนมค่ะ ส้มจิ้มรสดีค่ะ
ผู้หญิงครับ มะเขือเทศมันเหลือสองใส่หมดเลย
เป็นขนมเหรอคะ
ขนมพื้นบ้านค่ะ
พื้นบ้าน ส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะ
มะม่วงรสดี
อ๋อแล้วส้มนี่คือ
หวานค่ะ
ตกแต่ง
ยาเลือด
ไม่มีใครกินเลย เราเนี่ยแหละ
อันนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เศษอาหาร
อ๋อ ทุนชิมหรือยังคะทุน
ชิมแล้วค่ะ
เป็นยังไงคะของของกลุ่มนี้เป็นยังไงอร่อยไหม อ่ะลองชิมลองชิม เป็นยังไงคะเชฟ
อร่อยครับ
ใช้ได้ อ่ะเรามาเที่ยวที่กลุ่มนี้อ่ะทุนทุนทุน
อร่อยครับ อะไรนะ
อ๋อเมนูเพื่อสุขภาพเป็นเมนูอะไรคะ
น้ำส้มคั้นกับผัดผัก เอ้ยไม่ใช่
แอบแซ่บ
ผลไม้ครับ
อ๋อเหมือนเป็นสลัดเหรอคะสลัดผลไม้
คล้ายๆรักสุขภาพ
ชิมหรือยัง
แรงบันดาลใจของหนูมาจากเพื่อนคนหนึ่งค่ะ ที่เขาอ้วน
อ๋อกลุ่มนี้เขามีแรงบันดาลใจด้วยนะอ่าจากการที่ให้เพื่อนเขาได้รักษาสุขภาพใช่ไหมคะ
เราได้สุขภาพไม่ได้อ้วนนะคะ
คุณชิมหรือยังคะ
ชิมแล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
ครับ อร่อยมากเลยครับ
อ่ะ
สุดยอดมากเลยครับ
คุณ คุณจะพาครูไปเที่ยวกลุ่มไหนอีก
กลุ่มสุดท้ายครับ
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไปเลย ไปเลย เอาไปเลยนี่ทำอะไรครับพูดมาแล้วครับทำอะไรครับยังหมูยอมั้งไม่รู้อ่ะอร่อยไหมครับไม่เอามั้งอ้าวเขาถ่ายคลิป
ตอนนี้เขาเป็นพิธีกรนะเนี่ยเขามาช่วยสัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์เชฟ
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ก็ต้องเชฟคนทำสลามีพูดเลยแล้วไม่ได้เออพูดเลย
อ่ะแรงบันดาลใจของเมนูนี้ว่าไงคะไหน
อร่อยครับเผ็ดด้วยครับ
เล่าให้ฟัง
ทันทีทันทีขี้ทันควัน
ใช่
เอาเธอไปเอาหาจานมาแหมจานหนึ่งอ่ะ
เอา
อันนี้ไปเสิร์ฟให้ลอง
อ่ะเรามาดูซิการจัดจานนะคะ
จัดจาน
สวยงาม
ไปหาจานมาอีกคนคนคนจับก็สวยงาม
คุณชิมหรือยังคะ
ยังเลยค่ะชิมหน่อยครับชิมหน่อยครับ
เปิดร้านนี้ผมบอกได้เลยนะครับคำเดียวว่า
ลองชิมหน่อยไหมครับลองชิมหน่อย
ครับชิมก็ชิมครับครับกล่องกล่องครับ
อ่ะกล่องกล่องอ่ะคุณชิมคุณ
อร่อยไหมครับ อร่อยครับ
เหมือนว่าคุณทูลที่เป็นผู้ดำเนินรายการเนี่ยเขาจะอร่อยทุกทุกกลุ่มเลยนะคะ
อร่อยไหมในทูนแดงแดงนี่อร่อยสุดละเอาในทูนมาจิ้มในนี่เหรออ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหลือเนี่ยเอานายเนี่ยเอาไปจิ้มนี่อย่างเหรอคนอุตส่าห์ตามเอาดีๆชิมใหม่ชิมใหม่ครับมาเร็ว
ก็ได้รู้ผม
เชฟนักชิมทูให้มันโดนดิมันขาดส้มเข้ามาชิมอร่อยครับอร่อยครับ
เผ็ดไหมคะ
มันมันไม่เปรี้ยวครับ
เผ็ดไหมคะ
เหลือขาดเปรี้ยวครับ เออเพราะอะไรถึงไม่มี
ไม่มีแล้ว
เปรี้ยว ไม่มีมะนาวครับ เออมะนาวมะนาวแค่เนี้ย
ไม่มีน้ำ
ไม่มีรสชาติ
โอ้ลูกน้อยจัง
รสมะนาวไม่มีรสชาติเลยครับ
ช่วยชิมส้มหน้าโรงเรียนหน่อยค่ะ
เฮ้ยเอามันไปล้างเนี่ย
ไม่กินค่ะไม่กิน
ส้มหน้าโรงเรียนเป็นยังไงคะทูน
หวานครับเปรี้ยวนิดหนึ่งครับ
อ่ามีเม็ดไหม
มีครับ
อยากกินนะใครด้วย
ผู้หญิงครับ
ใครด้วยนะครับ
ใส่เลยนะครับ
ไปเรื่อย
ใส่เลย
นะหมู
ไปไปไป
ทำอะไร
เออ
อ๋อเอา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 ไปไปครัวกลุ่มนั้นหน่อยสิ
ไปเก็บคุณแดงครับอะไรยังครับเก็บดี
เอาละครับพร้อมพร้อมพร้อมจังหวะนี้เชฟแดงกับเชฟพืชใส่ลงไปแล้วจังหวะนี้
โอ้มีลีลาการใส่ด้วย
เละลีลาที่ใส่แบบเละมากเลยตอนนี้โอ้ปัดลงด้วย
น้ำตาลยังไม่ได้ใช้เลยนะครับน้ำตาลปี๊บยังไม่ได้ใช้
ใส่ดีๆ
ครับคือเชฟครับ
ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้นะครับน้ำตาลปี๊บไม่ได้ใช้
โรยเกลือ
มดก็ชุบ
โอ้โห ดูท่าดูท่า
ท่าในตำนานหัว
มะลิแน่นอนเลยอ่ะใส่นักลงไปเส้นไหน
ใส่เครื่องอีกหน่อยครับ
ผู้หญิง ผมใส่เครื่องมาอีกนะ
ก็เธอก็ชิมก่อนสิ ไอ้พืช
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แดงเขาคนไม่ได้นะพืช
ไหนก็แปลแล้วถ้าเธอกินนะคะนั้นนะ
ชิมส้มหน้าโรงเรียน
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ทั้งหมดเลยเหรอคะขอบคุณค่ะ
ไปล่ะอย่าพอแล้วค่ะ
ชิมน้ำตาลปี๊บ
นายทูน
ชิมเชิมเชิมอะไรล่ะ
เป็นยังไงคะเชฟว่าไงคะรสชาติ
อร่อยครับ เราต้องทำอีกโคก
นายทูน เธอกินอะไรเมื่อกี้
น้ำตาลปี๊บ
รสชาติเป็นยังไงคะ
เอาเอานี่ใส่นู่น แล้วเดี๋ยวทำอีกโคกนึง
อะไร
เดี๋ยวทำอีกโคกนึงรวมกันเลย เอานี่ใส่นู่น
เอาลูกใส่นี่
เส้น
เอานี่ใส่นี่เอานี่ใส่
อร่อยครู
อันนี้นักเรียนเลือกกลุ่มกันเองหรือว่าจับคะ
ผู้หญิง ผู้หญิงครับ ผมทำอีกโคกนึงแล้ว
มะนาวล่ะเฮ้ย
มะนาวต้องไปหา
ไปหามา เพิ่มไปเลย
น่ากินนะครู น้ำลายย้อยเลย เข้าตา
รับกันอ่ะ ใส่ผงนัวหรือยัง
ใส่แล้วครับ
ไหนพืช
มันจะไม่น่ากิน
ยี่ห้ออะไรเนี่ย เขาไม่สปอนเซอร์อะไรอ่ะ สปอนเซอร์ไม่ใช่หรอไม่จะถาม
โอ้ แล้วก็อีกโคกนึง
มะนาว
ไปแล้ว มะนาวไม่มีแล้วเหรอครูครูบอกว่าครูจะหามะนาวให้ผม
คนไหนบอกต่ำสวยอิ่มจริงอะขนมเส้นเนี่ยบอกเข้าใจล่ะ
อันนี้ตำมั่วครับ
บ๊ายบายค่ะ
เออนี่ใส่น้ำเส้นนะ
คุณไปไหนคะ
ล้าง
เดี๋ยวมาปิดเรามาปิดรายการให้คุณหน่อยนะ
น่ากลัว
เอาครูน่ากลัวได้เลย
คนทำมันน่ากลัวครับ
มะละกอค่อนข้างสุกเนาะ
ครับ
ใช้ได้เลยคุณชอบคุณชอบ
สุกเลยครับ ไม่ค่อนข้างเลยครับ
ลองชิมว่าลอง
ไม่กล้า พูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวชิม โอ้พี่แดงเนี่ยกูมั่นใจอยู่แล้วแหละ
อย่ามันใจเย็นหรอก
มะนาวบะมีไง
เฮ้ยไปหามะนาวดิ
ไข่มีนาฬิกา
หามะนาวดิ
สองโมง
ดิมะนาวอีกทีนึง
ไปเดี๋ยวให้กินไป เร็วไม่ต้องออกตังค์
กินจนหมด
ไม่ได้
เออเดี๋ยวแม่นะ
เออ ได้ครับ
คุณชิมหรือยังคะ ของกลุ่มตัวเองยังเหรอ อยากเห็นสีหน้าตอนชิมเป็นยังไง
อ๋อชิมนิดนึงก็ได้
ขอให้ทุนชิมหน่อยนะคะ
ใส่ไปแล้ว
อร่อยมากครับ
อร่อยทุกอย่างอ่ะคุณอ่ะคือเป็นไงคะ
อร่อย
เส้นแข็ง
สวัสดีครับ ไปครับ